รายการนี้เป็นรายการให้สาระความรู้เกี่ยวกับดวงและความเชื่อต่างๆเท่านั้น ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับในการพยากรณ์ดวงชะตาของเดือนกรกฎาคม 2517 นั่นเองนะครับว่าดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรวมถึงการบอกกล่าวถึงวัดมงคลต่างๆในช่วงครึ่งปีหลังที่อยากให้ไปทำบุญไปไหว้พระกันนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับนี่ครึ่งปีแล้วนะครับขอให้ท่านโชคดีแล้วกันนะครับดวงลัคนาชาวราศีมีนและชาวราศีมีนนะครับประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นี้นะครับต้องบอกก่อนว่าชาวราศีมีนเดือนนี้เนี่ยเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับการทำงานอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับแต่ให้ระวังบ้างนะครับเกี่ยวกับดวงของเจ้าชะตาเองนะครับอาจจะหงุดหงิดบ้างในการทำงานนะครับเนื่องจากแบกรับภาระปัญหาต่างๆมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับอย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนนะครับในเดือนนี้เนี่ยดวงของท่านอยู่ในสายตาของหัวหน้าคนรอบข้างค่อนข้างมากนะครับในเดือนนี้เนี่ยถามว่าเรื่องการค้าธุรกิจถ้าทำงานทำการค้าธุรกิจของตัวเองอยู่เนี่ย ดีไหมในเรื่องธุรกิจก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะมีโชคลาภมีคู่ค้ารายใหม่มีคนแนะนำสิ่งใหม่ๆให้หรือเป็นลักษณะเขาใช้คำว่ามีโชคฟลุกๆเกี่ยวกับเรื่องขายของอาจจะขายดีขึ้นมาอย่างโดดเด่นเกิดขึ้นได้เลยนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับโดยภาพรวมการทำงานนะชาวราศีมีนเขาบอกว่าเดือนนี้ทำได้เรื่อยๆเลยแต่ขอให้รอบคอบหน่อยก็แล้วกันนะครับ ด้านการเงินครับเขาถือว่าเงินทองเข้าตลอดเงินทองดีแต่มีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถรานยวดยาพาหนะอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับหรือเป็นเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องอาจต้องมีผลกับการเดินทางกระทันหันต้องเดินทางไปนู่นไปนี่กระทันหันเกิดขึ้นได้นะครับแต่โดยภาพรวมตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยในส่วนของการเงินชาวราศีมีนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับประกอบกับมีลักษณะที่จะมีโอกาสได้เจองานใหม่หรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงเดือนนี้ขอให้ศึกษาไปก่อนและดูให้รอบคอบนะครับมีโอกาสจะได้เริ่มต้นจริงๆแต่ว่าผมว่าเป็นประมาณน่าจะเกือบสิ้นปีหรือต้นปีหน้านะครับก็จะทำให้เกี่ยวกับเรื่องงานที่เราคาดหวังงานอดิเรกที่เรามองไว้ว่าจะเป็นรายได้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆในช่วงนั้นซะมากกว่านะครับ ด้านความรักครับระวังมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับเขาบอกเลยว่าเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีมีนมีโอกาสขัดขัดกันบ้างไม่ถูกใจอึดอัดใจกันบ้างเกิดขึ้นได้นะครับให้ดูให้รอบคอบนะประกอบกับเกี่ยวกับเรื่องความรักหากรู้จักกับคนหน้าใหม่คนใกล้ชิดมีโอกาสขัดแย้งสูงนะครับการได้คุยกับคนใหม่ขึ้นมาเขามีโอกาสที่จะนำไปสู่ความเข้าใจผิดกับคนเก่าได้ด้วยเช่นกันนะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีมีนครับผมขอให้ประคับประคองเรื่องความรักไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนหากเป็นลักษณะของคนที่ยังไม่มีใคร ก็อย่าเพิ่งคบใครแล้วกันนะครับแต่หากเป็นคนที่คบกันมาระยะหนึ่งแล้วกำลังพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ก็ให้ประคับประคองเรื่องความรักไปเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนในระยะนี้แล้วกันนะครับ สุขภาพครับชาวราศีมีนระวัง2ประเด็นเลยนะครับโรคภัยเก่าๆหรือเกี่ยวกับเรื่องการแพ้อากาศนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับและเกี่ยวกับที่ต่างคนอื่นก็คือระวังโรคผิวหนังนะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคผิวหนังต่างๆการเป็นประดงการเป็นผดเป็นผื่นอะไรกระทันหันขึ้นมาได้ในช่วงเดือนนี้นะครับ โดยภาพรวมชาวราศีมีนครับเดือนนี้ผมมองว่าประคับประคองไปเรื่อยๆนะครับสิ่งต่างๆรอบตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีเรื่องน่าตื่นเต้นหรือเรื่องอึดอัดใจหนักใจอะไรเข้ามานะครับประกอบกับอยู่ในสายตาผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับทีนี้อย่าใจร้อนละกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับทำอะไรก็แล้วแต่ทำไปเรื่อยๆนะครับจะส่งผลดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับและจะส่งผลดียาวต่อไปจนกระทั่งถึงเดือนสิงหาคมในเดือนถัดไปได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ชาวราศีมีนครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับผมอยากให้ท่านไปไหว้บูชาพระปางวันเสาร์นะครับหรือพระปางหน้าปกนั่นเองนะครับด้วยตำแหน่งของเกณฑ์ดวงดาวเกี่ยวพันกับตำแหน่งดาวเสาร์มีเกณฑ์เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงชะตาครึ่งปีหลังของชาวราศีมีนนะเพราะฉะนั้นขอแนะนำไปไหว้พระปางหน้าปกนะครับจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องการทำงานต่างๆให้คงความราบรื่นไว้และโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับสำหรับกรุงเทพนะครับผมแนะนำให้ไปไหว้ที่วัดพระเชตุพนมวิมลมังคลารามนะครับประดิษฐานพระพุทธชินศรีมุนีนาถนะครับหรือพระปางนาคปกนะครับอีกที่หนึ่งก็อาจจะเป็นวัดนาคปกเลยก็ได้ครับที่กรุงเทพนะครับประดิษฐานหลวงพ่อพระปางนาคปกเป็นพระประธานในพระวิหารเลยนะครับก็ช่วยส่งเสริมดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งปีหลังให้มีความโดดเด่นลื่นไหลและโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้กับอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในช่วงเดือนต่อไปทุกท่านมาติดตามชมกันนะครับนะโอกาสหน้ามาติดตามชมกันอีกนะครับสำหรับผมอาจารย์เพิ่มครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ